สวัสดีสหายผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะครับ พบกับผมตรุมตรามจากช่อง LiSMF นะครับ <laughs> คือต้องบอกว่าไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่ายังไงเนาะ เอาเป็นว่าพบกับผมตูมตาม LiSMF นะครับ ต้องบอกกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาทำแบบรีวิวนะครับ เพราะคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์อันขมขื่นที่ได้รับจากการชมซีรีส์เรื่องนี้แทนละกันเนาะ คือเอาละก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนว่าในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เรามีคลิปที่หนึ่งที่เป็นคลิปรีวิวเนื้อหาซีรีส์ อี พี ที่ หนึ่งถึงแปด ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะดูแล้วให้มันได้อารมณ์ต่อเนื่องกันก็แนะนำว่าให้ดูจากคลิปนั้นก่อน แล้วค่อยมาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยสำหรับ Crash Landing on You ในครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าแอบเป็นไปตามที่คาดไว้ในคลิปแรกที่เราเดาๆกันไปมั่วๆเนาะหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องตอนจบของพระเอกนางเอก แต่ที่พลิกสุดๆเลย และแบบไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็คือคู่ของน้องซอดันแล้วก็กูซึงจุนคือแบบโอ้โหตอนจบตอนแบบประมาณ อี พี สุดท้ายกลางๆ อี พี อ่ะดูดูอยู่เว้ยคือเราดูกับแฟนตลอดใช่ดูกับแฟนเสร็จปุ๊บแล้วก็อุทานมาพร้อมกันว่า fuck you คนเขียนบททำไมแม่งใจร้ายขนาดนี้วะคือแม่งโคตรใจร้ายอ่ะใจร้ายมากๆเลยครับคือแบบกูซึงจุนไม่ได้เป็นต้องตายเลยก็ได้เว้ยหนังมันโม้มาขนาดนี้แล้วอ่ะคู่พระเอกนางเอกนี่โคตรโม้ทุกฉากนะครับโดยเฉพาะฉากที่พ่อพระเอกอ่ะซ้อนแผนดักยิงไอ้สหายอธิบดีกองทัพคือพวกมึงเพิ่งเก็บอธิบดีกองทัพไปนะเว้ยแต่มึงยังใช้ชีวิตที่เกาหลีเหนือได้เหรอวะแบบนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยววะแล้วพระเอกก็ทำไปทำมาได้เป็นอาจารย์สอนดนตรีนะครับมีสิทธิ์เดินทางไปทั่วโลกไปนู่นไปนี่โอ้โห พอคุณมาขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่โมให้กูซึงจุนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านซอดันแบบเนียนๆไปเลยก็ได้ปะเพราะตอนหลังอ่ะแม่ซอดันก็โอเคกับไอ้กูแล้วนะครับแล้วคือแม่เนี่ยแม่ของซอดันเนี่ยเจ๊แกอย่างรวยอ่ะเนื้อปะแถมน้าก็เป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่กะไอ้แค่ซ่อนตัวแฟนของหลานคนเดียวอ่ะทำไมจะทำไม่ได้วะโคตรงงแต่ก็ว่าไปเนาะหลังจากที่ดูจบผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วเราค่อยมาลงคลิปเนี่ยผมอ่ะก็เลยลองไปหาอ่านความเห็นของสหายชาวอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีหลากหลายความเห็นมากเลยบางคนก็บอกว่ามันต้องรีบจบให้ได้ในสิบหกตอนบางคนก็บอกว่าต้องนั่นต้องนี่นะครับแต่เฮ้ยแป๊บฮัลโหลคือคู่พระเอกนางเอกอ่ะมันมีฉากที่มุ้งมิ้งแบบเว่นๆน่ะอีกเยอะมากเลยเว้ยที่สามารถตัดออกนะครับฉากที่แบบเจยุนทำตัวลำๆอ่ะก็ตัดออกไปนิดๆหน่อยๆนะครับ อี พี ละห้านาทีก็ได้นะครับแล้วก็เอามาเล่าเรื่องของซอดันกูซึงจุนอะไรแบบนี้ค่อยๆเล่าคือตอน อี พี สุดท้ายถ้าทุกคนได้ดูเว้ยไม่ได้มีฉากที่ซอดันอ่ะมาเว่นประมาณว่าเนี่ยเขาอย่างนั้นนี้คือมันเว่นกับฉากซอดันประมาณยี่สิบนาทีเอาไอ้ตรงนั้นน่ะไปหาทางหนีทีไล่ให้ซอดันกับกูซึงจุนแม่งหนีไปอยู่ไปรักกันก็ได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ทำเว้ยเขาเอาให้ซอดันอะมานั่งร้องไห้มานู่นนี่นั่นคือแบบโอ้โหมึงจะขยี้ไปไหนวะเฮ้ยนึกออกปะแล้วซอดันแม่งเป็นตัวละครที่แบบว่าน่าสงสารที่สุดแล้วอะคือแบบดูมาถึง อี พี ที่สิบหกนี่คือแบบสงสารซอดันมากนะครับคือแบบอยากจะเป็นคนดามใจเลยถ้าไม่ติดว่ามีแฟนแล้วเนาะ แซวแซวคือมันน่าสงสารตรงไหนรู้ปะซอดันชอบผู้ชายคนแรกก็คือพระเอกใช่ไหมก็โดนเมินเว้ยตามหาเขาไปถึงสวิตเซอร์แลนด์นะครับอยากให้เขาจำได้ว่าเราเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกันฉันชอบคุณก่อนฉันชอบคุณตั้งแต่เด็กแล้วนะตอนแรกฉันก็ไม่ได้สนใจคุณหรอกแต่ตอนหลังอ่ะฉันชอบคุณแล้วทำไมคุณถึงไปชอบฉันอะไรแบบเนี้ยคือแบบ what แล้วพระเอกอ่ะคือตอนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะคือเอาจริงๆนะเว้ยก็เข้าใจว่ามันเด็กแล้วพระเอกก็ไม่ได้รู้จักซอดันเลยด้วยซ้ำแต่คือมึงก็ไม่แคร์มันเลยคือเหมือนแม่งเป็นอากาศมันไม่ใช่อากาศด้วยซ้ำอากาศยังมีประโยชน์ <laughs> นึกออกว่าคือแบบแต่ละฉากคือแบบโอ้โห น้อง อะไรจะขนาดนั้นสงสารน้องนะครับเออแล้วคราวนี้เว้ยคือนอกจากนั้นอ่ะอย่างตอนหลังอ่ะที่ซอดันมาหาพระเอกที่บ้านในหมู่บ้านทหารแล้วก็มาเล่าว่ากูซึงจุนตายแล้วนะอะไรแบบเนี้ยคือแบบเออฉันไม่ได้มาแบบมานู่นนี่นั่นคุณนะฉันแค่จะมาเล่าเล่าเฉยๆว่าแบบผู้ชายที่ฉันรักแบบจากไปแล้วอะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นแล้วคือแบบพระเอกก็อ๋อ อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะแบบเนี้ยคือแบบ what โอ้โหหลายฉากมากที่แบบ what นึกออกปะเออแล้วคราวนี้นะครับ ชอบผู้ชายคนแรกคือพระเอกชอบผู้ชายคนที่สองแม่งโดนยิงตายเออคือแบบอะไรมันจะขนาดนั้นวะแล้วตอนจบก็แบบกลายเป็นแบบสาวสตรองอ่ะกูไม่ต้องมีผู้ก็ได้นะครับคือแบบอะไรวะเฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะพะยะครับโคตรงงโอ้โหนี่เล่ามาถึงตอนนี้นี่คือแบบต้องบอกเลยนะว่าไมเกรนขึ้นหัวนะครับปวดหัวตุ๊บๆเลยในทางขวาเนี่ยครับมาขวา <laughs> หายาดมแป๊บในหัวเนี่ยมีคำถามมากหมดมากมายมากนะครับแบบทำไมทำไมแต่พอเราทิ้งเวลาไปสักพักก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อที่แท้เนี่ยที่คนเขียนบทเขาเขียนให้กูซึงจุนตายอ่ะเพราะว่าถ้าทุกอย่างอ่ะมันจบดีไปหมดคนแม่งก็ไม่ต้องคุยอะไรกันแล้วดิวะซีรีส์แม่งจบแบบจบไปหมดแล้วนะครับแล้วคราวนี้เขาก็คงกลัวไม่มีกระแสมั้งเนาะคือกระแสอ่ะได้แน่พี่ได้แน่ครับพี่ได้กระแสการด่าจากผมแน่ๆแล้วหนึ่งคนผมไม่รู้ว่าจะมีคนด่าพี่อีกไหมแต่ผมด่าพี่แล้วหนึ่งคนแน่ๆครับขอระบายความในใจเท่านี้เลยกันเนาะเอาละมาเล่าเรื่องกันดีกว่าขอย้อนกลับไปตอน อี พี ที่แปดนิดนึงนะครับคือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่านางเอกอะโดนจับใช่ปะแล้วก็จบแบบลุ้นๆเว้ยแล้วตอนจบก็มีเสียงปืนแบบปั้งนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วคือระหว่างที่เราอะรอ อี พี ที่เก้ามาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็แบบกระวนกระวายคิดไปเยอะมากว่าครึ่งหลังของซีรีส์เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวนะก็แอบเดาว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะต้องเป็นแบบเกาหลีใต้แน่ๆเพราะว่าในซีรีส์อะยังไม่ได้เล่าถึงครอบครัวนางเอกเลยคือมันมีปมให้เคลียร์อีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปมครอบครัวพ่อแม่ปมธุรกิจก็ไม่มีคนดูแลนะครับแต่ก็ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่ามันจะง่ายขนาดนี้คือพระเอกแม่งสามารถมุดถ้ำจากเกาหลีเหนือมาโซลเดินมาที่ย่านกังนัมเพราะนางเอกบอกว่าอยู่แถวกังนัมแล้วก็เจอกันได้แบบโว้ยอะไรจะพรหมลิขิตขนาดนั้นวะโอ้โห คือแบบ you are my destiny สุดๆนะครับโอ้โหผมนี่แบบขึ้นเลยเพลงขึ้นเลย
You are my destiny.
그대
คือจะว่าซึ้งก็ซึ้งอะเนาะยอมรับเลยนะครับว่าน้ำตาไหลแทบทุกครั้งที่เขาเนี่ยจะต้องจากกัน คือเราอะรู้สึกสงสารแล้วเราก็เข้าใจเขาไปหมดเว้ยว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ แต่หลังจากที่เจอกันที่โซลอะคือบอกเลยว่าคนเขียนบทแม่งเขียนเพื่อเป็น fan service ชัดๆ คือให้นางเอกเป็นเจ๊สายเปย์พระเอกก็เป็นแบบคนหล่อเท่เดินไปเดินมาควงให้คนกรี๊ดเล่นๆ แล้วแบบต้นยอมรับเลยเว้ยว่าส่วนตัวอินกับตอนที่พระเอกนางเอกอะอยู่เกาหลีเหนือมากกว่า เพราะแบบตรงนั้นอะมันดูลำบาก มันดูน่าเห็นใจสุดๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะรู้สึกเข้าถึงได้เว้ย มันเป็นความรักแบบบ้านๆอะมันไม่ต้องมีอะไรมาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาดึงความสนใจอะไร มันคือการอยู่ด้วยกันสองคนแล้วแบบไม่ต้องมีอะไรก็ได้แค่ผมมีคุณอะนึกออกปะโอ้โหคือแบบตรงนั้นแม่งโรแมนติกมากเลยเว้ยชอบมากเลยโดยเฉพาะฉากที่แบบว่านางเอกอะเข้าใจว่าคือนางเอกเป็นลูกคุณหนูใช่ปะแล้วก็มาอยู่เกาหลีเหนือตัวคนเดียว แล้วแม่งหลงในตลาดที่แบบโคตรไกลหมู่บ้านแล้วแบบมืดแล้วอะแล้วฉากที่พระเอกซื้อเทียนจุดแล้วก็เดินถือเทียนอยู่ในตลาดคือแบบโหฉากนั้นแม่งน้ำตาไหลเลยเว้ยคือพูดเลยว่าแบบซึ้งเหี้ย ขอโทษที่หยาบคายแต่แบบโคตรซึ้งอ่ะเนื้อว่าเออคือบอกเลยว่าการดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยทำให้เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมหมอเนี่ยถึงห้ามดูซีรีส์ก่อนนอนคือแบบพอน้ำตาไหลปุ๊บแม่งแบบโหสมองแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำงานแบบรัวๆนะครับเอาละช่างมันจบตรงนั้นไปมาต่อทีนี้ซีรีส์นะครับก็ค่อยๆเผยพรหมลิขิตนะครับความแบบพรหมลิขิตสุดๆของคู่พระเอกนางเอกแบบรัวๆคิดดูไอ้รูปที่ซอดันถ่ายกับพระเอกที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะเจยุนเป็นคนถ่ายให้นะเว้ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะโอ้โหคือแบบโอ้ยบอกคุณนะครับแล้วก็แบบมีช่วง อี พี หลังๆอ่ะก่อนที่จะเป็นสอง อี พี สุดท้ายคืออย่างที่บอกพากันล่ำลายหลายฉากมากเอาเวลาเนี่ยไปเล่าปมของซอดันกับกูซึงจุนได้แบบให้พวกนั้นน่ะหนีไปอยู่ด้วยกันที่สวิตเซอร์แลนด์กับนางเอกพระเอกยังได้เลยอ่ะเนื้อออกปะซอดันก็น่าจะเดินทางออกนอกประเทศได้ง่ายกว่าพระเอกด้วยซ้ำนะครับแม่ก็รวยน้าก็ใหญ่โตหรือว่ายังไงหรือว่ามันทำไม่ได้กลับมาบ่นอีกรอบ <laughs> คือมันน่าเจ็บใจว่าคิดดูดิไอโชซอนกังอ่ะแม่งโดนยิงด้วยโดนหน่วยสวัสดของ เอ็น ไอ เอส รัวยิงใส่จนแบบพรุนอ่ะบอกเลยว่าพรุนมากๆพรุนแบบเป็นฟองน้ำอ่ะแต่ยังมีหน้ามาชวนพระเอกให้ตายด้วยอยู่ตั้งหลายนาทีคือมึงต้องตายตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเว้ยมึงต้องแบบขาดใจแล้วอ่ะเออทำไมมึงถึงยังแบบมีหน้ามาพูดชวนพระเอกไปตายวะแต่กูซึงจุนอ่ะโดนยิงแค่ปืนแบบใช้ปืนพกยิงสองนัดตายพูดแล้วมันโมโหปะมันน่าโมโหปะ <laughs> นึกออกปะเนี่ยแหละคือสิ่งที่อัดอั้นนะครับแล้วคราวนี้ซีรีส์ก็เล่าต่อเล่าต่อไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงตอนจบที่พระเอกเนี่ยต้องกลับบ้านนะแล้วก็พระเอกอ่ะคือทำซึ้งไว้ให้นางเอกนะครับแอบส่ง เอส เอ็ม เอส ล่วงหน้าหนึ่งปีให้แบบคนดูอ่ะได้ซึ้งๆกันได้แบบลุ้นว่าจะเจอนางเอกแบบไหนนะครับแต่บอกเลยว่าตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วอารมณ์มันขัดขัดเลยเว้ยคือมันแบบมันขัดใจไประดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็แอบเดาไว้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจะต้องเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์แน่ๆเพราะว่าเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะพระเอกก็ไม่ยอมทิ้งพ่อแม่นางเอกก็จะให้ทิ้งธุรกิจไปอยู่เกาหลีเหนือเลยก็คงลำบากนะครับเพราะงั้นมันก็ไม่ได้ก็มีแค่ที่เดียวแล้วแหละที่จะต้องเป็นที่ที่เขาจะได้เจอกันอีกนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วอะด้วยความโม้ขั้นเทพเรากับว่าพระเอกแม่งเป็นแบบลูกเทวดามาเกิดนะครับทั้งที่พ่อเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คือแบบทั้งพ่อเนี่ยรอดจากเรื่องการยิงอธิบดีกองทัพทั้งได้ออกจากเกาหลีเหนือไปเล่นดนตรีที่สวิตเซอร์แลนด์อะไรแบบเนี้ยคือพระเอกแม่งได้เจอกับนางเอกตอนที่เล่นล่มล่อนอะแล้วแบบคือทุกคนคือมันแบบเกินไปปะ คือนางเอกอะถามว่า คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะพระเอกก็บอกว่า คงเป็นพรหมลิขิตนะครับ ผมอะนั่งรถไฟผิดจนมาเจอคุณบนภูเขา What คือมึงเจอกันบนภูเขาได้ไงวะเรารู้ได้ไงว่านางเอกเล่นอยู่ลูกนี้ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น คือก่อนหน้านี้นางเอกอะพยายามตามหาตัวพระเอกหลายปีมากเว้ย คือนางเอกสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนตั้งมูลนิธิตั้งโรงเรียนอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่แบบให้การสนับสนุนการเล่นดนตรีสากลอะไรแบบนี้ คือเขาก็หวังว่าจะได้เจอพระเอกแหละก็ผ่านไปหลายปีแล้วนะครับ เออ แล้วสุดท้ายมาเจอกันบนภูเขาคือแบบมันยากไปปะมันเกินไปปะอะไรจะพรหมลิขิตขนาดนั้นอะพอคุณลีจองยอก แล้วแบบสุดท้ายพระเอกนางเอกก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันปีละสองสัปดาห์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ จบแบบสวยๆหล่อๆไปเลยหล่อเท่นะครับ โอ้โห คือฉากกอดกันแบบ โอเคได้จบตัวนี้ก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของผมนะครับ หลังจากที่ดูเรื่อง Crash Landing on You จนจบนะครับ คือต้องบอกว่ามันสนุกนะเว้ย ส่วนตัวชอบแล้วก็มีหลายอารมณ์มากๆเลยนะครับ กับซีรีส์เรื่องนี้ทั้งสนุกทั้งรักกันทั้งอินทั้งมันอะไรแบบเนี้ยตลกก็มีเออ แต่ที่ไม่ชอบสุดๆเลยเรื่องเดียวเลยคือคู่ของซอดันกับกูซึงจุนเว้ยโอ้โหพูดแล้วแบบไมเกรนขึ้นอีกรอบ <laughs> เอาล่ะ เอาเป็นว่าเล่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จบประมาณนี้เป็นซีรีส์ที่จบได้เกือบจะโอเคแล้ว ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคแหละ เราดูกันมาขนาดนี้แล้วจบยังไงก็คงต้องจบแล้วนะครับสำหรับสหายผู้ชมชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้นะครับ แล้วรู้สึกยังไงกับคลิป หรือรู้สึกยังไงกับซีรีส์เนี่ย ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็มาเล่ามาแชร์กันเนาะว่าใครรู้สึกยังไง หรือว่าผมตกหล่นอะไรเนี่ยก็สามารถมาช่วยเสริมได้นะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้หน่อยเนาะ เดี๋ยวไว้วันหน้าเนี่ยเราจะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ คำสมิตา บาย